การใส่ Material ก็คือไปตรง Rendering เนาะ Mocap ตรงนี้มันจะได้สีแบบสีน้ำมันนะคะ สีที่เป็นดินน้ำมัน เราก็เปลี่ยนใหม่นะคะ เป็น PBR PBR มันก็จะสะท้อนแสง environment ก็คือแสงภายนอกที่เราตั้งเอาไว้ตั้งแต่ต้น เนี่ยค่ะ background environment ตัวนี้ค่ะ เราสามารถปรับเบลอก็ได้นะแบบนี้นะคะ ทีเนี้ย environment เนี่ยขวามือเนี่ยมันสามารถเลือกบรรยากาศได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เลือกบรรยากาศได้ เอาแบบไหนได้หมดเลย เห็นไหมคะ เลือกบรรยากาศได้ ทีนี้เราก็จะเลือกบรรยากาศที่มันคิดว่ามันโอเคเนาะ อย่างเช่น อันนี้อยู่ในห้องสีทองๆนิดนึงนะคะ ถ้าเราปรับเป็น PBR มันจะสะท้อนนะคะ แต่ถ้าเราปรับเป็นnormal shade เนี่ย ก็คือมันเอาไว้ใช้ทำต่อในเรื่องของการทำพวก texture ที่มัน advanced ขึ้น หรือส่งต่อไปข้างนอกได้นะคะ เราจะไม่ใช้ตัวนี้ เราจะใช้แค่ PBR กับ mocap mocap ก็คือสีพวกนี้แหละเนาะ ถ้าเป็น PBR เนี่ย มันสามารถปรับความมันวาวได้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้ พอเราเปลี่ยนเป็น PBR ปุ๊บเนี่ย เราก็มาดูที่ sculpting นะคะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น paint เนาะ ตรง paint เนี่ยแหละค่ะ ก็คืออันนี้เป็นหัว brush เนาะ ความเข้มของ brush อะไรต่างๆ ตรงนี้นะคะ ส่วน paint all ก็คือ paint ทั้งหมด อย่างเช่นเราเลือกสี สีที่เป็นสีแดง แล้วเราเลือก paint all ก็คือระบายทั้งหมดนะคะ ถ้าเราไม่อยากได้มันวาวเนี่ย ให้เราลด ให้เราเพิ่ม roughness ขึ้นค่ะ สีจะด้านขึ้นเห็นไหมคะ แล้วก็ paint all เนี่ยสีน้องก็จะด้านขึ้น ดวงตาอยากให้มันวาวก็ลดลงค่ะ ลดลง แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวเนาะ แล้วก็ paint all ค่ะ ตรงจุดตรงกลางเนี่ยอยากให้เป็นตาดวงตาเป็นสีดำนิดนึงเนาะ ก็ปรับ brush ลงมานะคะ ให้มันพอดีก่อน ปรับค่า brush นะคะ จากนั้นเนี่ยให้ใช้สีที่เราต้องการ อย่างเช่นสีดำ แล้วก็ระบายได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ปรับ brush ก่อน แล้วก็เปลี่ยนสี แล้วก็ระบายค่ะ เราก็จะได้ดวงตาที่มันวาวเนาะ ส่วนฟันก็เช่นกันนะคะ อยากได้มันวาวขนาดไหน แล้วก็ปรับก่อนที่เราจะ paint all นะคะ ตัวนี้ทุกอันนะคะ ต้องเปลี่ยนจาก mocap เป็น PBR ก่อนนะคะ ฟันของน้องเนี่ยอยากให้มันวาวแค่ไหน ก็มาปรับตรงนี้ค่ะ มันวาวพอประมาณนะก็ paint all ค่ะ ลิ้นสีแดง สีชมพูอะไรเงี้ยก็เติมไปค่ะ ลำตัวเราอยากได้สัก สีอ่อนๆหน่อยเนาะ แล้วก็ไม่สะท้อนแสงมาก นะคะ แล้วก็ paint all เห็นไหมคะ เรียบร้อยเราก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้ลำตัวเนี่ยก็สามารถระบายสีได้อีกนะคะ พอเราปรับให้มันเป็นสีด้าน เราก็ใช้สีเนี่ยแหละค่ะ ก็เปลี่ยนได้ค่ะ แล้วก็ ระบายได้เลยค่ะ อันนี้คือการระบายสี นั่นนะคะ คราวนี้ก็ ถ้าท่านต้องการที่จะ Export ออกไปเป็นไฟล์ภาพเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ Export แบบ ส่งต่อไปที่โปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรีเหมือนกัน ตัวนั้นจะเป็นการ render ที่สวยมากๆนะคะ พอท่านได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย สามารถที่จะเซฟ Object นะคะ OBJ หรือว่า เซฟไฟล์แบบ เนี่ยค่ะ Object Color ไปด้วยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดจะต้องการที่จะเอาไปปริ้นนะคะ ก็คือตัวนี้เลย save.stl นะคะ ตัวนี้ ก็สามารถสั่งปริ้นตัวนี้ได้เลยนะคะ ก็กดไปเลย เนี่ยค่ะ มันก็จะมาแบบนี้ค่ะ ถ้าจะเอาไปทำต่องานโปรแกรมอื่นที่เป็นโปรแกรมฟรีอีกอันนึงสำหรับ Render เนาะ เราก็จะเลือกตัวที่เป็น OBJ นะคะ หรือ ตัว STL ก็ได้ ตัวเดิมเนี่ยก็ได้นะคะ ถ้าเราไปเซฟ OBJ ปุ๊บ มันก็จะเป็นไฟล์ OBJ มาให้เราแบบนี้นะคะ โปรแกรมฟรีโปรแกรมหนึ่งนะคะ ก็คือโปรแกรม Blender นั่นเองนะคะ Blender ตัวนี้แหละเนาะที่จะ สามารถที่จะ render งานของคุณเนี่ยออกมาได้นะคะ คุณก็ดาวน์โหลด มันให้เขาให้ดาวน์โหลดฟรีนะคะ ตัวนี้เราก็ลงมาแล้วเรียบร้อย เนี่ยค่ะ เราก็ลองดูนะคะว่าจะ import เข้ามาแล้ว render ได้ไหมนะคะ เนี่ยมันจะมีไฟล์ STL เหมือนกันนะคะลอง STL สิ จะตั้งชื่อให้เราว่า your mesh นะคะ เนี่ยค่ะ น้องมาแล้วค่ะ ก็ texture ก็ไม่มาเนาะ มาไหม texture ไม่มานะคะ ตัวโปรแกรมนี่แหละจะเป็นตัวที่คุณเอาไปทำต่อได้อีก สามารถทำแอนิเมชันก็ได้ หรือว่าเอามาลงสี paint สีได้นะคะ render เนาะ สามารถศึกษาได้ใน YouTube นะคะ เราจะลองเปิดโปรแกรม Chitubox เข้ามานะคะ เครื่องมือที่ใช้ในคำสั่งพวก Chitubox เนี่ย เราจะสอนใน unit ถัดไปเนาะ unit สุดท้ายเลยนะคะ ว่าใช้งานยังไง ตอนนี้เราลองเปิดให้ดูก่อนนะคะ ว่ามันเอามาใช้ตัวที่เราปั้นเมื่อกี้เราเอามาใช้ได้ไหมนะคะ ถ้าไฟล์มันไม่หนักมากเนี่ย มันสามารถเปิดได้นะ ทั้ง OBJ แล้วก็ STL นะคะ Open ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ น้องมาแล้วนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่ด้วย แล้วก็สเกลลงมา เนี่ยค่ะ สามารถสั่งปริ้นได้เห็นไหมคะ เรียบร้อยนะคะ